สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับโมแล้วก็พี่แนทนะคะ วันนี้พามาเปิดคลิปวิวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คนเยอะมากเลย หลบก่อน วันนี้เราอยู่ที่ Covent Garden
ใช่แล้วค่ะพี่แนท
ค่ะ ก็คือวันนี้มารับโมจากที่ทำงานนะคะเท้าความถ้าใครดูช่อง Mango ก็จะรู้ว่าโมตอนนี้เรียนจบแล้ว แล้วก็ทำงานที่ลอนดอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศก็อยู่ตรงนี้
ก็เป็น sales manager ทำงานกับเขาตั้งแต่เป็นพาร์ทไทม์ค่ะพี่แนท
อ่า
พาร์ทไทม์ทำอยู่ประมาณ8เดือนพอเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็บรรจุเหรอเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เหมือนกับทำงาน full time กับบริษัทเขาต่อบรรยากาศออฟฟิศก็จะมาเป็นประมาณนี้เดี๋ยว
เอาเดินคุยไปด้วยแล้วกัน ใจกลางลอนดอนคึกคักมากนะคะ
ใช่ใช่
ก็คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครติดตามช่อง
อืม
Mango ก็จะรู้ว่าแบบโมเนี่ยทำงานที่ Student Lux ซึ่งก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ Service Apartment สำหรับนักเรียน
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็น Service Apartment ที่เริ่มต้นสัญญาง่ายๆเลยก็คือเหมือนแบบเริ่มตั้งแต่เดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนก็อยู่ได้ระยะสั้นอยู่ได้ค่ะแล้วก็ provide weekly cleaning คือเป็นทุกอย่างเหมือน
อืม
hotel หมดเลยใช่เหมือนอยู่โรงแรมแล้วมันก็ค่อนข้างจะ
เออ
flexible เพราะว่าอยู่เป็น short term ได้แล้วก็อยู่กับเพื่อนได้
เออหารกันได้
อืมใช่หารกันได้ค่ะ
ก็ไปติดตามชมกันได้เดี๋ยววันนี้ไหนๆเรามา
ได้
Covent Garden แล้วก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วเราก็จะไปดูอพาร์ตเมนต์กัน เวลาที่น้องๆมาติดต่อพี่แมงโก้อย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากจะแบบดูแบบ accommodation มันมี option อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะเมาไปด้วยเนาะว่าเฮ้ย accommodation ในลอนดอนเอาลอนดอนก่อนละกันเนาะว่าแบบเวลาที่เราหาหอกันอ่ะเออเราแบบ
ได้ ได้ อะได้
อยู่แบบไหนบ้างงั้นก็เดี๋ยวเราเมาส์กันไปเรื่อยๆ
อ่า อืม ได้ได้
นะคะเดี๋ยวตามกันนะคะ นี่อันนี้บรรยากาศใน Covent Garden นะคะ
ก็เป็นสถานที่ที่ใครมาเรียนก็ต้องแบบแวะมาเนาะอืม
มาเที่ยว มาช้อปปิ้งนะคะ ร้านเลินเยอะมาก
อันเนี้ยข้างหน้าพี่แนทขวามืออาจจะเป็นแบบชื่อว่า
เออ
Seven Dial Market
ขออนุญาตกลับกล้อง
ใช่
ยังไง
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นตลาดที่น่ารักแบบวัยรุ่นก็จะแบบนัดกันมาที่นี่อะไรประมาณเนี้ยก็มีอาหารหลายอย่างมีอาหาร ไทยด้วยด้านล่าง
Seven Dial Market
กินไก่
ดูคนก่อนนะคะ
เออ
โอ้คนเยอะมาก
ใช่คือเราแบบเราอาจจะไม่รู้ว่า Covent Garden มีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันซ่อนอยู่นะจริงๆ มันซ่อนอยู่แบบ
ใช่มันซ่อนอยู่
ร้านไหนอร่อยชี้ช่องหน่อย
อันเนี้ยที่ชอบที่สุดก็คือเป็นอาหารเม็กซิกันใช่
เม็กซิกัน The Cheese Bar เป็นแบบคล้ายๆซูชิจานหมุนใช่ปะแต่อันนี้เป็นชีสแล้วก็หมุนหมุนหมุน
อ่า อ่า เออ ใช่คนที่นี่ชอบชีสมากอยากจะบอกว่ามันห่างจากออฟฟิศประมาณ1 นาทีก็คือมาประจำ
อันนี้คืออะไรคะ ให้แนะนำดีกว่าอะ
อันนี้ก็เป็นถนนที่ มีพวก shop อะไรต่างๆ ถ้าเกิดเราเดินไปทางนั้นก็จะเป็น King Street ที่มันเหมือนเป็นแบบ Main Street ของ Covent Garden อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี Apple Market
อ่า ขายของอันนี้เป็น cab London Cab เปลี่ยนใหม่เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ
ใช่
น่ารัก
ใช่
จริงๆ ตรงเนี้ยมันเดินไปโซโหได้
ใช
เดิน่ไปเลสเตอร์สแควร์ที่เขาไปดูละครเวทีอ่ะ
ใช
เดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอยู่ใจกลางเมืองมากๆตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโรงเรียนภาษานะคะ
่ ใช่ใช่
IH ก็อยู่ใกล้ๆกับ
อมลูกอม
Covent Garden เนาะสำหรับใครที่แบบ จะมาเรียนภาษาเนาะจริงๆแล้วอันนี้สะดวกมากเลยนะคะจาก IH อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เดินมาเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะคะ เดี๋ยวตามไปด้วยกันเนาะ จริงๆ ตรงนี้ก็คือใจกลางลอนดอนมากๆเลยเนาะ คือแบบ Covent Garden ก็จะมีแบบ
ใช่
shop มี ร้านค้ามากมาย
อยู่อพาร์ตเมนต์อันนี้ก็ save cost ค่าเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงเพราะว่าเดินได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้อพาร์ตเมนต์กำลังมีการซ่อมแซมเกิดขึ้น <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาลงแล้วค่ะเดือนอาทิตย์หน้า
อ๋อ
ก็โอเค
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ
เข้ามาดูได้เลย
โห อันนี้เป็นแบบห้อง duplex นะคะ ก็คือเป็นสองชั้นเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
แขกทุกคนมาจะไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหน <laughs> รวมถึงเราเองทีแรกเรามาดูเราก็แบบไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนใช่ไหมก็คือห้องน้ำอยู่นื
อ
ี่
ม อื
ก็
ม ก็สะดวกสบายกว้างขวาง
ใช่
อันนี้จากห้องนอนนะคะ เราก็จะลงไปดูข้างล่างกัน ไฮโซมากเลยอะ จริงๆพี่ว่าอยู่สองคนได้เนาะ
ใช่ใช่
อืม
ที่นี่ก็อยู่ได้สองคนไม่คิดเงินเพิ่มค่ะรวมบิลแล้วทุกอย่างมีเครื่องซักผ้ามีที่ล้างจานมีอะไรอย่างเงี้ยครบหมดเลยแล้วก็แต่ละวีคอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทำความสะอาดให้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีแบบ อุปกรณ์ให้หมดเลยนะคะ อุ้ยมีเครื่องไอ้นี่ด้วยอะเนสเปรสโซ่พร้อมกับแคปซูล
เครื่อง ใช่เปลี่ยนให้ทุกอาทิตย์ไม่ต้องซื้อเองค่ะ
อ๋อแคปซูลเติมให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็แบบ
อืมมีเครื่องล้างจาน
สำหรับ ก็อันนี้ก็เป็น
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าคือเอาง่ายๆมีทุกอย่าง
อ๋อใช่เพราะว่าจริงๆอะถ้าสมมติว่าอยู่หอที่เป็นรวมอะมันจะต้องจ่ายเครื่องซักผ้าทุกครั้งเป็นครั้งแต่ถ้าอันเนี้ยก็คือไม่ต้องจ่ายแล้ว
ครบหมดเลย อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อืมนี่ก็สามารถชวนเพื่อนมา
อืม
นั่งทานข้าวและเล่น
ได้เลย
เล่นกงเล่นเกมดูหนังได้หมดเลยเอ
<laughs> ชอบแบบสไตล์การแต่งห้องของเขาอะพี่แนท
อ เนาะแต่งห้องน่ารักมาก
น่ารักดี
อันนี้ขอซ้อมนั่งแป๊บนึงนะ น้องๆหลายๆคนน่ะต้องบอกว่าเวลาที่เขาแบบจบแล้วอะเรียนจบแล้วจะเข้าลอนดอนมาหางานอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออก็ชวนเพื่อนมาหารกันได้ อันนี้ก็เป็นอีก
ใช่
option หนึ่งนะคะอ่ะ pan ให้ดูอีกหนึ่งรอบ เออเขาแต่งห้องน่ารักมากเลยอ่ะ
พี่แนทอยากมาอยู่เอง
<laughs> อยากมาอยู่เองใช่ ตอนนี้เราเปิดวาร์ปมาที่ Edinburgh กันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อน นี่ วิวสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามาที่หนึ่งในเรียกว่าเป็น Service Apartment นะคะ ที่น้องโมดูแลอยู่ก็เดี๋ยวเราให้โมพาทัวร์กันดีกว่าค่ะ อันนี้พามาดูนะคะ เป็นห้องนอน นี่เห็นวิวเมืองด้วยนะคะ นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็วิวสวยนะ นี่นะคะ กว้างขวางมากๆ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนทเป็นไงมาไงคะเนี่ย
จริงๆ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่ชอบมาก เพราะว่าชอบครัวเครื่องซักผ้า
พี่แนทชอบอะไร เครื่องซักผ้า
เนี่ยอุปกรณ์ครัวเขาก็มีให้หมดเลยโอ้เออช้อนส้อมมีให้ด้วย อันนี้มีเครื่องชงกาแฟให้ด้วยเนาะเลิศเนาะ
กัน
สำหรับคนไม่ชอบล้างจาน <laughs> ก็มีด้วย
<laughs> ใช่ ประหยัดเวลาเยอะมาก
นี่แพนให้ดูอีกรอบนะคะ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อแมงโก้ได้เลยนะคะ
ทะเลสวย
สวยมากจริงๆวันนี้อากาศดีด้วยค่ะนี่
อากาศดี ใช่ ก็พี่แนทดู two bed two bath ไปก็เป็นห้องสองห้องนอนสองห้องน้ำห้องสองห้องนอนสองห้องน้ำอะก็อยู่ได้สี่คนค่ะพี่แนท minimum stay ตั้งแต่1 เดือนขึ้นไป
ก็เหมาะกับน้องๆนักเรียนเนาะที่แบบว่าเอออยากมีเพื่อนอยากจะมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ที่เราดูก็คือ
อืม ใช่ อ่า
มีห้องนอนส่วนตัวมีพื้นที่ส่วนกลาง
ราคาก็คือรวมทั้งห้องแล้ว
รวมน้ำไฟอินเทอร์เน็ตแล้ว
ใช่รวมน้ำไฟรวมอินเทอร์เน็ตรวมค่า Wi-Fi รวม Council Tax ต่างๆแล้วก็เป็น fully furnished
อ่า
ก็ไม่ต้องขนของหรือไม่ต้องออเดอร์พวกแบบจานชามอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเพราะว่าเรามีเตรียมพร้อมไว้ให้หมดเลยแล้วก็รวมทำความสะอาดราย week ด้วยเหมือนกัน
สำหรับใครที่มี budget อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วย
มีผ้าเช็ดตัว ใช่ อืม ใช่ใช่ก็ปลอดภัยมากๆค่ะ
ค่ะ อา
ใช่
จริงๆมองอีก point หนึ่งด้วยที่รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจเป็นอีก option หนึ่งก็คือว่าในเรื่องการจ่ายเงินก็คือไม่ต้องกลัวเพราะถ้าเราไปหาในอินเทอร์เน็ตเนาะการเช่าบ้านอะไรเงี้ยมันอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ตรงปกหรือว่าแบบจ่ายเงินแล้วจะโดนโกงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่ อืม อืม ไม่ต้องจ่าย upfront ด้วย อันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกัน เพราะว่าจ่ายแค่เป็น installment ไปค่ะ แล้วแต่ความสบายใจของคนที่จะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าสะดวกแบบไหน
ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่ Mango ได้เลยหรือจริงๆก็ Student Luck ก็มีช่องทางเว็บไซต์ก็ติดต่อพี่โมแล้วบอกว่ามาจาก
ใช่
Mango ก็ได้
ได้เลยค่ะ
แต่ถ้า Mango ก็จะติดต่อพี่โมโดยตรง
อืม
<laughs> จะได้คุยกับคนไทยแน่นอน
<laughs> ได้ได้ได้โอเค
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณโมมากนะคะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Study in the UK with Mango.
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ารถไฟตอนเนี้ยถ้าเราไม่ได้จองเนาะเอาหายังไงอะ มันก็จะมีแบบเนี้ยทุกคน ให้ดูว่าแบบเออ ว่างนั่งได้แต่ถ้าเราจองมามันก็จะขึ้นเลยว่าจองมานะคะ
ใช่จริงๆเราจองแต่ว่าเราลืมกดเลือกที่นั่ง
เออแล้วก็จริงๆในรถไฟอะค่ะก็สามารถแบบเสียบปลั๊กได้ มีไฟให้แบบอ่านหนังสือได้
ดู Netflix ได้ตลอด
นี่ เออเน็ตอาจจะไม่ดีมาก